ครับ นี่นะครับหลังจากติด P-SAVE นะครับ ก็ออกมาลองนะครับ กับนะครับเจ้าของรถขับเองนะครับ ในความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่หลังจากติด P-SAVE แล้ว
โอ้มันเบาดีครับเครื่องเบา
อ๋อเครื่องเบานะครับเร่งขึ้นไหมต้องเหยียบคันเร่งสูงไหม
เร่งขึ้นเร่งขึ้น
เร่งขึ้นนะครับ
มันผิดกับติดร้อนแล้ว
อ๋อนะครับมันแตกต่างกับตอนยังไม่ติดนะครับ
มันแตกต่างมันแตกต่าง
นะครับ
ภาษาใต้
นะครับ นี่นะครับ ของดีนะครับ ติดตั้งเสร็จลองได้เลยนะครับไม่ต้องไปนะครับรอรอบกันอยู่นะครับ สำหรับใครที่จะนะครับ ตัดสินใจนะครับว่าจะติดไม่ติดนะครับลองติดดูนะครับ อัตราการเร่งแตกต่างนะครับ
<laughs> ลองมาขับของผมก็ได้
ก ดแผ่วๆนะครับ
ติด
กดแผ่วๆแล้วรู้สึกว่าวิ่งออกตัวนะครับ อืดไหมครับเวลาออกตัว
ออกตัวไม่อึดครับ
นะครับ นี่ก็พี่เจริญนะครับหวายเอียด
ออกตัวมันออกตัวคล่องว่าสิขอ
ออกตัวคล่องนะครับ เสียงเสงฝาดดีนะครับ นี่เกียร์อะไรครับเนี่ย
นี่เกียร์สี่
เกียร์สี่นะครับ ครับ ก็ลองนะครับลองดูนะครับ นี่เปิดแอร์เรียบร้อยนะครับ เครื่องเบานะครับวิ่งเรียบเลยนะครับเหมือนได้รถใหม่มาอีกคันนะครับ
เครื่องมันไม่สะดุด
เครื่องไม่สะดุดนะครับนะครับก็ สวัสดีครับ ฝั่งนี้นะครับก็สัญลักษณ์นะครับZ นะครับ ZT นะครับ ZT ก็เข้าไปตรง นะครับ ตรงไส้ที่ไส้กรองออกมานะครับสวมเข้าไปลักษณะนี้นะครับ และอีกฝั่งนะครับฝั่งที่จากไส้กรองมาจะมาเข้า ท่อไอดีนะครับท่อไอดีของเครื่องยนต์นะครับ ก็เอา